สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อสำหรับวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ซึ่งแข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยกับเม็กซิโกผลปรากฏก็คือเม็กซิโกเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-0 เซตนะครับทีนี้คุณผู้ชมมาดูตารางสรุปคะแนนนะครับทั้งหมด16ชาติก็คือ8คู่นะครับจะรู้ว่าทีมไหนจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบเลยนะครับสำหรับการแข่งขันในแมตช์ที่2นี้รวมถึง สรุปผลการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ top form skill เรื่องของผู้ทำเกมรุกน้องเฟิร์นก็ยังเป็นผู้ที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดในการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับ ผลการแข่งขันทั้งหมด8คู่วันที่19สิงหาคม 2566 ผลการแข่งขันดังนี้คือ เซอร์เบียคู่กับ อาร์เจนตินาผลปรากฏเซอร์เบียแพ้อาร์เจนตินาไป1-3 เซตด้วยสกอร์24-26 25-21 23-25 และ 18-25 ต่อมาคู่ของอิตาลีพบกับโดมินิกัน อิตาลีเอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-16 25-11 และ 25-13 คู่ต่อมาเป็นโปแลนด์กับจีน ผลปรากฏโปแลนด์แพ้จีนไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 18-25 15-25 และ 19-25 คู่ต่อมาบราซิลกับตูนิเซีย บราซิลเอาชนะตูนิเซียไป 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-9 25-9 และ 25-15 คู่ต่อมา USA สหรัฐอเมริกาพบกับตุรกี ผลปรากฏสหรัฐอเมริกาแพ้ตุรกีไป 1-3 เซตด้วยสกอร์ 17-25 25-22 23-25 และ 14-25 คู่ต่อมาเป็นอียิปต์พบกับญี่ปุ่นผลปรากฏอียิปต์แพ้ญี่ปุ่นไป 2-3 เซตด้วยสกอร์ 17-25 25-19 25-20 16-25 และ 12-15 คู่ต่อมาเป็นเนเธอร์แลนด์พบกับคิวบา ผลปรากฏเนเธอร์แลนด์เอาชนะคิวบาไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 28-26 25-16 และ 25-14 คู่ต่อมาเป็นเม็กซิโกพบกับทีมชาติไทยผลปรากฏเม็กซิโกเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-0 เซต 25-15 25-16 และ 25-14 สำหรับทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้คือ 20 สิงหาคม 2566 ไทยจะพบกับญี่ปุ่นเวลา 6 นาฬิกา 6 โมงเช้านะคุณผู้ชมก็รอติดตามชมนะครับสำหรับท่านใดที่จะรอคอยแมตช์นี้ ในวันนี้เม็กซิโกเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-0 เซต ด้วยสกอร์ ระดับ 25-15 นะครับก็คือห่างกัน 10 คะแนนแล้วก็เซตที่2เนี่ย 25-16 ห่างกัน 9 คะแนนส่วนเซตที่3นะครับห่างกัน 11 คะแนนก็คือ 25-14 คุณผู้ชม บ่งบอกถึงอะไรนะครับตามที่แอดมินได้ดูการถ่ายทอดสดนะคุณผู้ชม มีปัญหาหลายอย่างในระบบของผู้เล่น U21 ของทีมชาติไทย อย่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเล่นด้วยระบบทีมนะครับไม่เข้ากันเลยนะแอดมินก็ไม่รู้ว่ามีการฝึกซ้อมหรือว่ามีการปฏิสัมพันธ์อะไรกันอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยพอลงสนามในการเล่นเนี่ยนะครับเหมือนกับต่างคนต่างเล่นอ่ะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของ การเคลื่อนตัวนะครับ ไม่ค่อยดีเลย ความคล่องตัวในการเคลื่อนตัวเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของเกมรับนะครับ เกมรับบอลเสิร์ฟเกมรับเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหา ทีนี้นะคุณผู้ชม อันนี้นะครับแอดมินก็ไม่รู้ว่าสำหรับระบบการเล่นเนี่ยเซตกันมาอย่างไรนะแต่ฟอร์มการเล่น ที่เจอกับเม็กซิโกนะครับ มันจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกมรุกทีมชาติไทยเนี่ยพอแข่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเกมรุกทีมชาติไทยกลับกลายเป็นว่ามีผู้เล่นที่ทำแต้มเกมรุกได้เยอะนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นส่วนบุคคลนะ ส่วนเม็กซิโกเนี่ยนะครับไม่มีเลย อย่างเช่นนะครับมีน้องเฟิร์นเบอร์11เบอร์9แล้วก็เบอร์17นะครับทำ spike เนี่ยนะครับ spiker เนี่ยนะครับ ได้7แล้วก็ได้7แล้วก็ได้3ส่วนเม็กซิโกไม่ติดอ่ะคุณผู้ชมคือเม็กซิโกเนี่ยไม่มีตัวท็อปหรือว่าตัวโดดเด่นในการทำเกมรุกแต่ระบบทีมเขาค่อนข้างดีนะครับเรื่องของเสถียรภาพการเล่นในระบบทีมค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องชมคือเกมรับของเม็กซิโกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับทำให้เขาสามารถที่จะต้านเกมรุกของทีมชาติไทยได้เรื่องของการบล็อกก็ทำได้ดีและอีกอย่างหนึ่งเม็กซิโกเนี่ยนะครับเขามีเกมเสิร์ฟที่ดีด้วย ส่วนทีมชาติไทยนะครับบอลแรกหรือว่าบางทีเนี่ยบางลูกเนี่ย มันเสียเร็วนะครับแล้วก็บางทีบางลูกง่ายๆเนี่ยมันอาจจะเสียเร็วเกินไปซึ่งแอดมินก็มองว่ามันอยู่ที่เรื่องของระบบทีมเป็นหลักนะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับระบบทีมการเล่นของทีมชาติไทยรุ่น U21 เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work เลยนะครับอันนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้นะคุณผู้ชมเรามาดูสำหรับแต่ละ skill ที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วกับเม็กซิโกเนี่ยนะครับ อย่างเรื่องของการเซตนะครับเม็กซิโกทำไปได้25ทีมชาติไทยทำได้14สำหรับการเซตของทีมชาติไทยยังมีปัญหาพอสมควรนะครับซึ่งมันทำให้ตัวตีเนี่ยค่อนข้างที่จะตีลำบากแล้วก็เรื่องของ เกมรุกนะคุณผู้ชมจริงๆอ่ะทีมชาติไทยมีเกมรุกที่ดีแล้วก็หลากหลายแล้วก็ฝึกซ้อมกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยนะครับทุกรุ่นเลย skill เกมรุกของทีมชาติไทยมีอาวุธลับนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลเร็ว บอล3เมตรนะครับหัวเสารวมถึงการหลอกบล็อกนะครับ skill แทรกบีหลังพวกนี้มีหมดเลยนะครับฝึกซ้อมกันมาทุกรุ่นนะแต่ว่าสำหรับการเล่นฟอร์มของ U21 เนี่ยที่แอดมินเห็นเนี่ยเห็นบอลเร็วอยู่ประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็ บอลอื่นๆนะครับก็แทบไม่ค่อยมี มันก็บ่งบอกในหลายๆอย่างเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมนะผู้ชมเหมือนกับไม่ค่อยเข้ากันนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามที่เราได้ดูการถ่ายทอดสดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาทีมกันต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องของเกมเสิร์ฟ ace นะครับ เม็กซิโกเนี่ยมีผู้เล่นที่เสิร์ฟ ace ได้นะครับหลายคนอยู่นะ แล้วก็เขาทำแต้มไปได้ถึง 11 แต้ม ส่วนทีมชาติไทยได้ 4 นะครับสำหรับ attack ก็คือเกมรุกนะครับเม็กซิโกทำได้ 34 ทีมชาติไทยได้ 21 ห่างกัน 13 ไม่ได้หมายความว่าเม็กซิโกมีเกมรุกที่ดีกว่าทีมชาติไทยนะคุณผู้ชม เกมรุกของเม็กซิโกไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะ คือเหมือนกับประมาณว่าบางทีเนี่ยนะครับเขาตีแก้บอลมาแบบเป็นลูกง่ายๆอ่ะแต่บางทีทีมชาติไทยทำพลาดเสียเอง ประมาณนี้นะคุณผู้ชมรวมถึงนะครับเกมรุกของเม็กซิโกเนี่ยนะครับก็คือเขารุกมาในลักษณะที่เป็นการแก้บอลหรือว่าบางทีขึ้นตีหัวเสาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าการรับบอลตีของทีมชาติไทยบางทีเนี่ยรับไม่ได้ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการทำ error ทีมชาติไทยทำ error ไปเยอะนะคุณผู้ชมก็คือทำเสียเองอะเยอะ error ของเม็กซิโกเนี่ย แค่ 22 ส่วนทีมชาติไทยไป 32 แล้วนะครับก็คือเสียให้เขา 10 แต้มฟรีๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกมบล็อกทีมชาติไทยบล็อกได้แค่ครั้งเดียวส่วน เม็กซิโกนะครับบล็อกได้ถึง 7 นะครับก็เขาได้ต่างจากเราไปอีก 6 นะคุณผู้ชมสรุปแล้วเนี่ยนะครับ เม็กซิโกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองดีๆนะเขาจะชนะจาก 1 เราทำเสียเอง 2 บล็อกเขาดี 3 เกมเสิร์ฟเขาดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกมรุกเขาส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบเกมรุกเนี่ยทีมชาติไทยยังทำได้ดีกว่าเท่าที่แอดมินดูนะแต่แค่ว่าเราไม่สามารถดึงศักยภาพ skill ที่เรามีอยู่ออกมาใช้ได้เพราะว่าระบบทีมเราไม่ work นั่นเองนะผู้ชมอันนี้ก็เป็นการที่เราแพ้เม็กซิโกนะ ตามที่แอดมินได้ดูนะครับอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม Middle Block หรือว่า MB เนี่ยนะครับของทีมชาติไทยอันนี้แอดมินก็ว่ากันไปตามที่เห็นการถ่ายทอดสดตามที่ฟอร์มการเล่นนะ ก็คือเคลื่อนตัวได้ช้านะครับขึ้น ในการบล็อกในช้าอีกอย่างหนึ่งคือไล่บล็อกเม็กซิโกไม่ทันนะครับ เคลื่อนตัวช้าพอสมควรนะเท่าที่แอดมินดูเนี่ยนะครับบางทีเราจะเห็นแค่น้องเฟิร์นเนี่ย ขึ้นบล็อกคนเดียวก็มีนะเวลาที่เขาสลับเปลี่ยนตำแหน่งไปถึงตำแหน่งหน้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับในระบบของทีมชาติไทยที่จะต้องมีการปรับนะครับซึ่งแอดมินก็เห็นใจโค้ชนะคุณผู้ชมแอดมินเห็นใจโค้ชนะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าเขาจะแก้เกมเนี่ยแอดมินมองว่าเขาแก้ไม่ได้เพราะว่าระบบทีมนะครับตัวผู้เล่นเองเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์ในการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โค้ชเนี่ยนะครับแก้เกมยากมากๆเลยเพราะว่ามันอยู่ที่เรื่องของการเล่นแล้วก็ศักยภาพของตัวนักกีฬาเอง ไม่ใช่ว่าน้องๆไม่เก่งนะการติดทีมชาติเก่งอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องของการเล่นที่จะให้เข้ากันได้แล้วก็ดึงระบบการเล่นดึง skill ของตัวเองออกมาใช้ในการเล่นเนี่ยนะครับคือระบบทีมมันไม่ work ไม่ได้แล้วเนี่ยการที่โค้ชจะไปแก้เกมเนี่ยนะครับมันยากลำบากมากๆเลยอันนี้ก็ว่ากันไปตามที่มีการแข่งขันตามฟอร์มนะครับสำหรับที่เราแพ้ให้กับเม็กซิโก 0-3 เซตในวันนี้นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดู top skill นะครับ top score เนี่ยนะของโลกก็คือ แข่งขันกันทั้งหมด 16 ทีมเนี่ยเป็นอย่างไร น้องเฟิร์นนะครับสำหรับ top skill เรื่องของเกมรุกเขาก็ยังมีอันดับโลกที่ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ เขาก็ติดอยู่ที่อันดับ 16 นะครับสำหรับ Best Attacker นะครับหรือว่าผู้เล่นเกมรุกยอดเยี่ยม ก็คือทั้งหมด 16 ทีมชาติเนี่ยนะครับ มีผู้เล่นเกมรุกเนี่ยประมาณ 50-60 คนน่ะน้องเฟิร์นก็ยังติด 16 อ่ะคุณผู้ชมในขณะที่ทีมเนี่ยแพ้ขนาดนี้นะครับ ก็ทำไปได้เนี่ยนะครับ17 แต้มนะคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นอียิปต์นะครับเบอร์ 22 นะเขาทำได้ 38 แต้มนะครับรองลงมาจะเป็นตุรกีแล้วก็อิตาลี ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราพอที่จะมี skill ค่อนข้างดีหน่อยก็คือการรับเสิร์ฟจาก ตัวรับอิสระหรือว่าลิเบโรของเรานะครับก็สามารถที่จะ มี top skill ในเรื่องของการรับเสิร์ฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพอใช้นะครับอยู่ในอันดับประมาณ 14 ของโลกมั้งนะครับอันนี้เป็น top score นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะผู้ชมสำหรับในเรื่องของการแข่งขันของ U21 ของทีมชาติไทยนะครับเรามาดูเรื่องของคะแนนคุณผู้ชม คะแนนนะครับตอนนี้ล่าสุด ซึ่งแข่งกันไปทั้งหมดแล้วนะครับทั้งกรุ๊ป A B C D ทุกทีมชาติทั้ง 16 ทีมชาติเนี่ยแข่งครบกันไปแล้วทั้งหมด 2 แมตช์เหลือแมตช์สุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ สรุปคะแนนล่าสุดแต่ละกลุ่มดังนี้ กลุ่ม A ญี่ปุ่นมาเป็นอันดับ1นะครับแข่ง 2 แมตช์ชนะทั้ง 2 แมตช์มี 5 แต้ม อันดับ 2 เป็นอียิปต์แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 4 แต้มได้มาเพิ่มอีกแต้มหนึ่งนะครับจากการแพ้ญี่ปุ่นไป 2-3 เซต อันดับ 3 เป็นเม็กซิโก แข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม 3 แต้มได้มาจากการชนะทีมชาติไทยไปนั่นเองในวันนี้ ส่วนทีมชาติไทยนะครับแข่ง 2 แมตช์แพ้ทั้ง 2 แมตช์ไม่มีแต้ม สำหรับกลุ่ม A นี้นะครับฟันธงได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบชัวร์แน่นอนแล้วนะครับส่วนอียิปต์แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคุณผู้ชมว่าสำหรับอียิปต์แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยทีมไหนจะได้เข้ารอบเพราะว่าเขาต้องเจอกันในแมตช์ที่ 3 แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับส่วนทีมชาติไทยตกรอบชัวร์แน่นอนนะครับ ต่อมากลุ่ม B กลุ่ม B บราซิลมาเป็นอันดับ1นะครับพร้อมกับอิตาลีแข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์อิตาลีแล้วก็บราซิลมีทั้งหมด6แต้มเท่ากันส่วนโดมินิกันแล้วก็ตูนิเซียนะครับ ไม่มีแต้มแน่นอนว่ากลุ่ม B นี้บราซิลแล้วก็อิตาลีเข้ารอบชัวร์ส่วนโดมินิกันแล้วก็ตูนิเซียเนี่ยนะครับคือ ตกรอบแน่นอน ต่อมากรุ๊ป C นะครับสำหรับกรุ๊ป C นี้คุณผู้ชมถือได้ว่าได้ลุ้นกันทุกทีมชาติเลย เนื่องจากว่ามีการแข่งขันกันไปแล้วเนี่ยคนละ2แมตช์ แล้วทั้งแพ้ชนะ อย่างละ 1 คุณผู้ชมทำให้คะแนนเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องมาวัดกันที่แมตช์สุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ทั้งเซอร์เบียจีนโปแลนด์แล้วก็อาร์เจนตินานะคุณผู้ชมก็คือแข่ง2ชนะ1นะครับมี3แต้มเท่ากันทั้งหมดเลยทีนี้ก็ต้องมาดูอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของจำนวนการแพ้ชนะเซตเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่ม C นี้ลุ้นกันที่แมตช์สุดท้ายนะครับยังไม่มีการ confirm ว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบหรือว่าตกรอบนะครับ ต่อมากลุ่ม D ครับ กลุ่ม D ตอนนี้นะครับมีตุรกีรั้งอันดับที่1แข่ง2ชนะ2นะครับมี5แต้ม อันดับ2คือเนเธอร์แลนด์แข่ง2ชนะ1แพ้1มี4แต้มเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับได้มาแต้มหนึ่งจากการ แพ้ตุรกีไป2-3 เซตนะครับแล้วก็อันดับ3เนี่ยจะเป็น USA สหรัฐอเมริกานะครับแข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มส่วนคิวบานะครับตอนนี้ไม่มีแต้ม สำหรับการ confirm ก็คือตุรกีเนี่ยนะเข้ารอบแน่นอนแหละนะครับเท่าที่ดูแล้ว ส่วนเนเธอร์แลนด์กับ USA สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันแมตช์สุดท้ายคุณผู้ชม ส่วนคิวบานะครับตกรอบชัวร์แน่นอนสำหรับกลุ่ม D นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับการสรุปผลคะแนนนะครับล่าสุดซึ่งเป็นวันที่2ของการแข่งขันนะครับซึ่งทุกทีมชาติเนี่ยนะครับก็คือแข่งขันกันครบทั้ง2แมตช์มีแข่งขันกันทั้งหมด3แมตช์นะคุณผู้ชมก็ต้องมาวัดกันนะครับในวันที่20 สิงหาคม 2566 คือวันพรุ่งนี้นะครับในหลายๆทีมชาติส่วนที่แอดมินนะครับได้แจ้งไปก็คือตกรอบชัวร์นะครับมีคิวบา โดมินิกันตูนิเซียแล้วก็ทีมชาติไทยตกรอบชัวร์แน่นอนสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงU21 ชิงแชมป์โลกปี 2023 ในครั้งนี้ ในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยเหลือแมตช์สุดท้ายเจอกับญี่ปุ่นคุณผู้ชมก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันก็ดูกันไปคุณผู้ชมนะครับ 6 นาฬิกานะครับ 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 20 สิงหาคมนะครับก็ มาติดตามชมถ่ายทอดสดที่ช่อง volleyball world แอดมินก็มีลิงก์แปะเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ